สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รัชชาอยากจะมา ตอบคำถามนะคะ ให้กับน้องท่านหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาถามนะคะ ในคลิปการนวดหน้ากดจุดนะคะ หลังปัญหากรามค้างนะคะ รัชชาก็ได้เนี่ยค่ะ จดไว้เลยนะคะ คือน้องเขาถามเข้ามาว่า ขากรรไกรค้างเนี่ยทำยังไงให้หายนะคะ ขากรรไกรค้างเนี่ยถามว่า ทำยังไงให้มันหายได้ไหมใช่ไหมคะ รัชชาขอตอบเลยนะคะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยดีขึ้นนะคะได้นะคะ จะหายหรือไม่หายนะคะ มันแล้วแต่ว่าพฤติกรรมของเราเป็นหลักนะคะ รัชชาก็เลยอยากจะแนะนำนะคะว่าอันดับแรกเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเราก่อนเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมในการกินยังไงใช่ไหมคะ เราจะต้องงดกินงดเคี้ยวอาหารที่แข็งๆนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคะ อะไรที่มันเคี้ยวแล้วแบบว่าทำให้ กรามของเราหรือกรรไกร ขากรรไกรของเราเนี่ย มันเจ็บนะคะ เราก็เลิกไปเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ควรจะแบบว่า รับประทานอาหารที่แบบว่าอ่อนๆนะคะ ที่เขาจะช่วยให้บรรเทาการเจ็บปวดของกล้ามเนื้อแล้วก็ขากรรไกรของเรานั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะชิคเกรตนะคะ รัชชาขอบอกไปเลยนะคะว่าห้ามเคี้ยวนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ย เคี้ยวชิคเกรตนะคะ บ่อยๆนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับ กรามของเราแล้วก็เกี่ยวกับขากรรไกรของเรานั่นเองนะคะ คือมันจะทำให้เราทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ แค่เราคุย อยู่ตลอดเนี่ย คุยเยอะๆทุกวันเนี้ยนะคะ มันก็ทำงานเยอะแล้วใช่ไหมคะ หุบขึ้นหุบลงเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันจะช่วยได้นะคะ ก็คือการนวดหน้ากดจุดนะคะ รัชชาได้ทำคลิปการนวดหน้ากดจุดนะคะ ให้กับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาชมกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ รัชชาก็อยากขอ confirm นะคะ อีกรอบหนึ่งเลยนะคะว่าการนวดหน้ากดจุดนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ หลังจากที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับขากรรไกรค้างนะคะ รัชชาอยากจะให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ ที่มีปัญหาเดียวกันกับรัชชานะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วต้องทำประจำด้วยนะคะ คือการนวดหน้ากดจุดเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะนวดแค่วันสองวันนะคะ เราต้องนวดเป็นประจำนะคะ นวดจนกว่าอาการที่เราปวดนะคะ มันจะเบาบางลงนะคะ หรือหายไปเลยได้ยิ่งดีนะคะ รัชชาอยากจะให้ทำเป็นประจำนะคะ ยิ่งทำได้ทุกวันยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราทำเป็นประจำเนี่ย มันจะช่วยทำให้อาการ ของ การปวดกล้ามเนื้อนะคะ ที่เกิดจากปัญหาขากรรไกรค้างนะคะ หายไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รัชชาก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะให้กับน้องที่เข้ามาสอบถามนะคะ แล้วก็ให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ที่มีปัญหาเดียวกันกับรัชชานะคะ ตอนนี้นะคะรัชชานะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารัชชาก็ยังไม่เลิกนวดหน้ากดจุดนะคะ อาจจะไม่นวดเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ รัชชาก็จะนวด 2-3 วัน 1 ครั้งนะคะ หรืออาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ ก็ รัชชาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามา สอบถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ รัชชาหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและก็มีประโยชน์นะคะ ในการรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรัชชาในการทำคลิปดีๆต่อมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ